สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเล่นไต่ระดับนะครับ ของเรา อยู่ระดับแบบ หน้าใสไร้ฉายานะครับ เพิ่งเริ่มต้นนะครับวันนี้ สองกระดานรวดวันนี้ ดูซิว่า เราจะชนะ หรือเปล่าสองกระดานนี้นะครับ เรากินไปเลยครับ ไปยี่สิบสี่ครับ ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป หนีครับ เขาจะมาหมากไหน เราแทรกกินเลยนะครับ แทรกกินเลย แล้วเราจะดันขึ้นไปครับ ไปครับยี่สิบสามครับ เราจะแทรกไปเรื่อยๆนะครับ ไปสิบแปดครับ เข้ากินแทรก แทรกกินเข้ากินเลยนะครับ เขาจะมาสิบห้าหรือไม่ มาสิบห้าตามเป้าหมายครับ เราได้เข้าฮอตกินเลยครับจับกินเลยนะครับ ไปสิบเก้าครับ เราเข้าฮอตแบบนี้เรา ไม่น่าพลาดนะครับ ไม่น่าพลาดครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เขายอมแพ้แล้วนะครับ มาชมกระดานที่สองกันต่อเลยนะครับกระดานแรกเราเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ขึ้นไปครับสิบครับ เราเข้ากินเลยนะครับหมากนี้ ไปเก้าครับ เขาจะมายี่สิบสี่หรือไม่ครับ ของเราจะเป็นหมากหงายนะครับเขาแลกมาแล้วครับกินไปครับ ไปสิบสองนะครับ เราอุดไปนะครับแปดครับ ดูซิว่าเขาจะมาสิบเจ็ดหรือเปล่าไม่มาครับ ไม่มาอย่างนี้เรา ต่อไปเลยครับ กินสองไว้ก่อนครับ เราเข้ากินฟรีอีกตัวครับ เพื่อการได้เปรียบนะครับ กินฟรีไปหนึ่งตัวครับ ตอนนี้หมากเรา สี่ต่อห้าครับ ไปครับเข้าฮอตครับ หมากนี้เราน่าจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าหมากเราเหนืออยู่หนึ่งตัวนะครับ เขาจะแลกมาแล้วไม่เป็นไรครับเข้าฮอตเลยครับ เข้าฮอตเลยครับเข้ากินเลยครับ เข้ากินเลยครับ กินต่อครับ กินเลยนะครับ ได้มาแบบนี้ กินไปหนึ่งตัวครับ หมากนี้เราก็ ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสองกระดานนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ